ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาดูผลงานครับ หลังจากที่เรานึ่งข้าวไปถึงยี่สิบนาทีนะครับเพียงข้าวเพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับข้าวสุมสุกแล้วครับพลิกเรียบร้อยครับเหลืออีก สามถึงสี่ นาทีแล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยครับพี่น้อง นี่นะฮะ ท่านผู้ใดสนใจศึกษาดูงานหรือจะมา ซื้อขายถ่านได้นะครับ นี่ครับถ่านแก๊สกะลานะครับ พี่น้องหรือถ่านไผ่ก็ได้นะครับนี่นะ นี่ฮะ ให้ท่านทำตามนี้เลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ แต่ส่วนถ่านท่านสามารถ มาซื้อขายหรือจะมาดูศึกษาดูงานกับที่หน่วยพนักงานเคลื่อนที่หนึ่งสี่ครับ ด้วยกับผมจากภานุพงศ์ ทะตันนะครับ ให้คำปรึกษาได้ครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ นี่นะครับ